ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ อยู่กับช่องนพดลนะครับเราก็ มารีวิวหม้อกรองนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า ทำยังไงช่วยสอนที มันก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหม้อกรอง เอาแค่เอากระปุก โหลธรรมดานะครับ มา ซื้อมา สี่สิบหรือห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ เป็นกระปุกโหลธรรมดาครับ สีขาวขุ่นนะครับ แล้วก็ซื้อฟองน้ำ สองแผ่นนะครับ แถวบ้านผมขายแผ่นละสิบบาทครับ แผ่นอย่างดีครับผม แผ่นแบนนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับเนี่ย เป็นหม้อกรองเดิมธรรมดา ข้อดีของหม้อกรองนี้ก็คือขี้โคลนไม่เข้าเลยครับ แถวเนี้ยไม่มีขี้โคลนเกาะเลยครับ เวลาลุยทุ่งครับ นี่ครับ ก็ซื้อแผ่นฟองน้ำมาแล้วก็ พับให้มันเป็นกลมๆนะครับ พอมันจะพอดีกันเลยครับผม นี่ครับ เราก็เล็งให้ตรงแล้วเราก็ หาจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็เจาะลงไป มันจะมีจุดอยู่แล้วครับ แล้วเราก็เจาะตรงนั้นไปครับผม วิธีเจาะของผมก็คือ ผมใช้ตัว บัดกรีครับ ตัวความร้อนนะครับ ที่ไว้ทำไฟครับ ไว้เชื่อมสารตะกั่วครับ เจาะรูจะตรงกว่าครับ สว่านก็ได้ครับ สว่านครับ สว่านก็เจาะได้นะครับ ใส่แล้วมันก็จะพอดีครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ฟองน้ำนะ มันก็จะโยก หน่อยหนึ่ง มันก็ไม่หน่อยอ่ะ มันก็จะมาชนเนี่ย สีอาจจะถลอกได้นะครับ แล้วเราก็หาแหวนสัก สองตัวก็ได้ครับ เพื่อจะไม่ให้มันกินไอ้เนี่ยครับ เพื่อจะไม่ให้มันกิน พลาสติกครับ แล้วก็ตัวเนี้ยครับ พวกน็อตอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็น็อตเบอร์สิบธรรมดานะครับ ขัน แต่อันนี้มันสามารถใช้มือแกะได้ครับ เวลาอยู่กลางทุ่งอยากทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไปเก็บตามรถเก่านะครับ รถหม้อตาม น็อตหม้อกรองรถเก่าครับผม ข้างล่างผมก็มีนะครับ ข้างล่างผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ ทำแค่ข้างบนอย่างเดียวนะครับ แค่นี้ก็สมบูรณ์สวยครับ เขาเรียกว่ามันคล้ายๆหม้อกรองหลอกเฉย คล้ายๆจะดูดสดครับ ครับผม อย่างโค้งก็เป็นโค้งสยามเก้าเก้าธรรมดาครับผม ราคาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นครับ ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ